ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่โลตัสสาขาสระบุรีนะก็ช่างบังเอิญบังเอิญวันนี้เรามาเขามีการประกวดหนุ่มหล่อสาวสวยกันด้วยนะแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทานอาหารกันก่อนนะที่ศูนย์อาหารช่วงนี้โลตัสเขามีการปรับปรุงห้างขนาดใหญ่เลยรวมถึงศูนย์อาหารด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปชมว่าศูนย์อาหารมีอะไรขายแล้วบรรยากาศโลตัสโดยทั่วๆไปเป็นยังไงแล้วก็จะพามาดูการประกวดหนุ่มหล่อสาวสวยกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวศูนย์อาหารที่ห้างโลตัสสระบุรีให้ดูนะครับ ว่ามีร้านอาหาร เปิดใหม่ อะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นร้านชื่อร้านครัวนิยมนะก็จะขายอาหารตามสั่งเช่นพวกผัดกะเพรากะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราหมูกรอบเนี่ยแล้วก็มีพวกต้มจืดข้าวผัดอะไรเงี้ย แล้วก็กระเถิบมาอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านสกายลาร์คพวกหมูเกาหลีพวกสเต็กอาหารออกแนวเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย โต๊ะนั่งก็มีเยอะแยะเลยนั่งสะดวกสบายในส่วนที่เป็นโต๊ะก็มีโซฟานั่งนุ่มๆก็มี นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะอันนี้ก็เป็นพวกข้าวสวยพวกอาหารชุดนะเคยมากินอยู่อร่อยดี ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอดนี่ ข้าวขาหมูนายชินอันนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวพวกเย็นตาโฟแล้วก็ราดหน้าผัดซีอิ๊วมีกรอบนี้ร้านปูผัดไทยก็ขายพวกผัดไทยกุ้งสดผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทยรวม แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็ร้านส้มตำชื่อร้านว่าตำสดิ้งก็อาหารเมนูแบบเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็ร้านสุดท้ายก็ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งชื่อร้านบ้านแม่กะเพราถาด วันนี้เรากินอันนี้ดีกว่า โต๊ะนั่งก็เยอะแยะนะมาดูด้านนี้มั่งด้านนี้ก็มีขนมจีนชื่อร้านขนมจีนบ้านแม่นะหกสิบเก้าบาทบุฟเฟ่เขาบอกว่าบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทน้ำยากะทิปักใต้กะทิไก่ขาไก่แล้วก็ตรงนี้ก็ขายน้ำนะชื่นใจน้ำปั่นน้ำผลไม้ปั่นแล้วก็มีน้ำส้มพันโอ้นี่อะไรอ๋อพวกไส้กรอกไส้กรอกลูกชิ้นนะ อาหารที่นี่ก็อร่อยทุกร้านเลยนะครับ อร่อยมากทุกร้าน เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วก็จะลงไปดูการประกวด มิสควีนสระบุรีนะ เมื่อกี้เดินมารอบนึงแล้ว เห็นแต่สาวๆสวยๆมาก มากจริงๆ เราจะลงไปดูกัน ไปอิ่มแล้ว เราก็เดินมาฝั่งอาคารที่สร้างใหม่นะของโลตัสสระบุรีก็จะมีร้านร้องเพลงคาราโอเกะ เต็มไปหมดเลย อันนี้เปิดใหม่ ใครจะร้องเพลงก็มานะ สามสิบนาที หนึ่งร้อยบาท ด้านนู้นก็มีฟิตเนสด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะ ลงมาได้เลื่อนกันครับ ซ้ายมือเป็น ร้านขายโทรศัพท์ iPhone นะ Apple Studio เจ็ด แล้วก็จะมีพวกร้านขายมือถือเยอะแยะเลย นี่จะไปดูงานประกวด Miss Queen สระบุรีนะ ไปดูกันนะ
อย่าลืมซื้อปั๊มนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหมายเลขสี่ครับชัยวัฒน์เองชวนที่ยอฟูอายุยี่สิบสองปี
พี่น้องคนเรียนชื่อดอกไม้ให้ทีเราสูหล่อจากจังหวัดตรังนะคะ หล่อไหมคะ เออ
และหมายเลขต่อไปครับหมายเลขห้า ราเงนาโอนีโมอายุสิบห้าปีเท่านั้นมาจากจังหวัดสระบุรี
หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อสระบุรีของเรานะคะอายุสิบห้าปีเองนะคะเหมือนเราในขณะนี้
เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะเป็นแบบว่าเป็นสาวสองนะ เดี๋ยวไปดูกัน
ดอกไม้ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ คะแนน และเรายังมีผลิตภัณฑ์ตัวแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมรองพื้น แป้ง หรือครีมลงผิวนะคะ ห้าร้อย บาทเท่ากับ ห้าร้อย คะแนนค่ะ
โอ้โห ดีมากนะครับ นอกจากจะโหวตให้นางงามแล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้
ใช่ค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นการประกวดมิสควีนสระบุรีและมิสเตอร์สระบุรีนะคะ
ชอบหมายเลขไหนเชียร์หมายเลขไหนนะครับ ซื้อดอกไม้เป็นกำลังใจให้สาวงามของเราได้เลยนะครับ ดอกไม้ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ยี่สิบ คะแนนไปเลย
ความสวยงามการประกวดของ
ตอนนี้สามารถซื้อได้เลยนะคะ รักใครเชียร์ใครซื้อเลย เวลามันมีจำกัดนะคะ
ความสวยงามนี้เดินทางมาเป็นปีที่ห้าแล้ว เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้ครองตำแหน่งอันสูงสุดในวันนี้ของเราไปนะคะ
หมายเลขสามสิบสองออกมาแล้วดอกไม้ใหญ่ก้อนเบลอเลย
Popular Vote นะคะ ดอกไม้นะคะ ผลิตภัณฑ์ความงามของเรานะคะ ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะเลยนะคะ
หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าอยู่ไหมคะ หมายเลขสามสิบห้าเออเลิศ
บอกเลยว่านี่คือรางวัลที่จะเป็นทางด่วนนะครับ เข้าสู่ top ห้าบวกหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสลับนะครับแถวที่สามมาด้านหน้าได้เลยนะจ๊ะ
หมายเลขสองหมายเลขสิบสี่แล้วก็หมายเลขสิบหก หมายเลขสองหมายเลขสิบสี่และหมายเลขสิบหก หมายเลขเจ็ดแล้วก็หมายเลขยี่สิบแปด
มอบ
เจ็ดกับยี่สิบแปด
มอบได้เลยนะคะ
หมายเลขสามสิบสามออกมาค่ะ หมายเลขยี่สิบสาม ใครไม่เดินถอยหลังแจ้งให้ตกรอบนะคะกลับไปค่ะ
ไปก็พามาดูบรรยากาศการประกวดมิสควีนสระบุรีนะ มิสควีนสระบุรีก็คือประกวดสาวสอง กระเทยนั่นเอง ประมาณนั้นนะไม่ได้ไปดูจนจบเนอะเพราะมันน่าจะนานอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณครับ สวัสดี